เดี๋ยวเราจะส่งทีมประดาน้ำลงไปเก็บภาพสวยๆปลาบึกไซส์120 โลมาให้คุณผู้ชมได้ดูครับ
มันแค่ชนพี่
อุ้ยนั่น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 นู่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอ
โอ้โห
้
เฮีย
เย็ดโด
ใหญ่มากสุดยอดเลยค่ะ
สองตัวอีกตัวกำลังมา เฮ้ยมีเทพาด้วย
ไม่ใหญ่พี่
เทพาเป็นปลาล่าเนื้อที่ใหญ่สุดในน้ำจืด โอ้นี่ไงบ่อที่บอกว่ามีปลาใหญ่อยู่
ตอนนี้ก็มีอยู่2ตัวครับไซส์ประมาณ120โล
โอ้นี่คือเตรียมตัว
พี่จะลงไปว่ายลงเล่นกับมันก็ได้
เตรียมไปบึงสำราญเหรอครับวันนี้
ใช่ครับไอตัวไหนที่แข็งแรงพร้อมลงบ่อเราก็ลงได้เลยไอตัวไหนที่มองอาการมันไม่ค่อยดีเราก็เอามาลงพัก
อ๋อนี่เป็นแล้วแบบพวกปลาแปลกๆไหมเพราะว่าตัวส่วนตัวผมชอบพวกแบบปลาสารวินพวกกดหมูปลากดคังแท้
ผม ปลาบึกเราอยู่ตัวแล้วคนรู้จักเราแล้วผมกำลังจะกระเทิบไปทำปลาปีศาจ
สารวิน
ใช่
ถ้าเกิดกดใหญ่ตอนนี้ก็ลุงน้อยแกได้แต่แกยังไม่ถึงขั้นแบบอีสานนะของแกประมาณ 20-30 ใหญ่กว่านั้นอุปกรณ์แกเอาไม่อยู่เป็ดพังเป็ดทางเชือกขาดหมดเลย เรามาดู ปลาบึกไซส์120 กิโลกันคุณผู้ชม
อันนี้ไม่ใช่ พี่น่าจะเป็นไส้เลื่อนนะถ้าแบบนั้นนะ
เดี๋ยวเราจะส่งทีมประดาน้ำลงไปเก็บภาพสวยๆปลาบึกไซส์120 โลมาให้คุณผู้ชมได้ดูครับหน่วยซิล
มันแค่ชนพี่
ไม่กัดหรอกนะมันจะไปกลัว
ไม่ชนไม่ชนพี่
ระวังนะสติ๊กเกอร์เดี๋ยวมันคิดว่าเป็นหนอนอ๋อดีปลาบึกมันไม่กินสัตว์
อุ้ยนั่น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 นู่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอ
โอ้โหเฮีย
้ เย็ดโดสองตัวอีกตัวกำลังมา
ใหญ่มากสุดยอดเลยค่ะ
เฮ้ยมีเทพาด้วย
ไม่ใหญ่พี่
เทพาเป็นปลาล่าเนื้อที่ใหญ่สุดในน้ำจืด จะลาผมเป็นยังไงอย่าไปกลัว อุ้ยโอ้โห นี่ครับ ตัวจริงไหมครับคุณผู้ชมครับ
หลายประเทศมากคู่นี้เดินทางหลายประเทศมากนะครับ big size 45
52ครับ52
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่
ลำลากันแบบมีสไตล์หน่อยนะครับผม เย้
พระ
นี่คือครังปลาบึกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่แล้วครับ
ซ้าย100 โลอัพหมดทุกตัว
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จีนะครับเราออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับ แหมยืนดูแค่นั้นให้กูไปยืนกัน ใครที่อยากจะลองกินเนื้อปลาแบบนี้นะครับที่บอกเลยว่าคุณภาพแบบนี้มันหากินไม่ได้แล้วหนังหนาๆเนื้อฟูๆเด้งๆสู้ฟันนะครับฉ่ำๆก็ติดต่อมาที่เพจนี้ระวังเพจปลอมเพราะเยอะมากจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้นี่คือไปเพจปลอมหมดแล้วไม่มีใครซื้อเลยนะครับโทรมาด่าอย่างเดียว <laughs> มีอะไรอยากจะชักชวนFC หน่อยไหมครับ
ฝากติดตามเพจบ่อตกปลาป้าวนด้วยนะครับก็ถ้าจะซื้อขายปลา
ทิศ
มีธนาคารเดียวเท่านั้นกสิกรสุนทรเขียวตินครครับ
ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ
ใครอยากตกปลาก็มาตอนนี้น่าจะเป็นหนึ่งในบ่อที่ดังที่สุดนะครับคนเต็มตลอดโทรมาจองหน่อยก็แล้วกันเพราะว่า200 บาทเอาปลาออกเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
ยันปลาวาน
ใช่ตกปลาวาฬก็เอาออกไปเลย
นะครับผม ใช่นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับมีของขวัญเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเห็นพี่ทิศใส่รองเท้าคนหัวครัว ลุยทั่วโลก
ทั่วโลกไปหลายประเทศมาก
ใช่แล้วดูสภาพมันเหี้ยมาก
คนลืม
รองเท้า
รองเท้ามา
อันนี้เอาเป็ดล้างหน่อยสะอาดเลย
ได้ครับ
ก็เลยเนี่ยครับมีคู่ใหม่มาให้พี่ทิศนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ทิศครับ